สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงจากโลกการเงิน ทุกครั้งที่โลกการเงินเผชิญความไม่แน่นอน เรามักจะหันไปมองหาสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven และชื่อที่ถูกพูดถึงเสมอคือ ทองคำ แต่ในความจริงแล้วยังมีอีกหนึ่งโลหะที่ถูกพูดถึงรองลงมา แต่กลับมีศักยภาพไม่แพ้กัน บางครั้งอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ โลหะนั้นก็คือ เงิน หรือ Silver เงินไม่ใช่โลหะใหม่ที่เพิ่งถูกค้นพบ แต่มันอยู่คู่กับอารยธรรมมนุษย์มานับพันปี ใช้เป็นเงินตรา เครื่องประดับ และเครื่องมือการค้าเหมือนทองคำ แต่สิ่งที่ทำให้เงินแตกต่างออกไปคือ บทบาทในโลกอุตสาหกรรมยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตแผงโซลาร์เซลล์ แบตเตอรี่ เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ ไปจนถึงการแพทย์ เงินจึงไม่ได้เป็นเพียงโลหะเพื่อเก็บมูลค่า แต่ยังเป็นวัตถุดิบที่ขับเคลื่อนอนาคตพลังงานสะอาด และนวัตกรรมใหม่ๆ ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา เงินกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง ราคาปรับตัวขึ้นแรงกว่าทองคำในเชิงเปอร์เซ็นต์ และถูกยกให้เป็นหนึ่งในโลหะที่ร้อนแรงที่สุดของปี โดยมีทั้งแรงหนุนจากการลงทุนและความต้องการทางอุตสาหกรรม ขณะเดียวกัน รายงานของ Silver Institute ยังชี้ว่าตลาดเงินกำลังเผชิญภาวะขาดดุลอุปทานต่อเนื่องหลายปี ซึ่งยิ่งทำให้ราคามีแนวโน้มทรงตัวสูง ในตอนนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ ความเป็นมาของแร่เงิน บทบาท สอง ด้านที่สำคัญ สถานการณ์ตลาดในปี สองพันยี่สิบห้า และที่สำคัญคือ แนวโน้มราคาซิลเวอร์ในไตรมาส สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อหาคำตอบว่าโลหะชนิดนี้จะยังคงรักษาความร้อนแรงต่อไปได้หรือไม่
ก่อนจะไปถึงเรื่องการลงทุนหรือแนวโน้มราคา เรามาทำความรู้จักกับแร่เงินหรือซิลเวอร์กันให้ชัดเจนขึ้น หนึ่ง คุณสมบัติทางกายภาพและเคมี เงินมีสัญลักษณ์ทางเคมีว่า เอ จี มาจากคำว่า อาเจนตัมในภาษาละติน สี เงินเป็นโลหะสีขาวมันวาว ดูสะอาดและโดดเด่น ความอ่อนตัว สามารถตีแผ่ รีดเป็นแผ่น หรือดึงเป็นเส้นลวดได้ง่าย การนำไฟฟ้าและความร้อน เงินเป็นตัวนำที่ดีที่สุดในโลก เหนือกว่าทองคำและทองคำ ความเสถียรไม่เป็นสนิมง่าย แต่สามารถหมองหรือเปลี่ยนสีได้ถ้าเจอกำมะถัน คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้เงินกลายเป็นโลหะที่ทั้งสวยงามและใช้งานได้จริง สอง บทบาททางประวัติศาสตร์ ตั้งแต่อดีตกาล มนุษย์ใช้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เหรียญเงินถูกใช้ในจักรวรรดิโรมัน จีนโบราณ และโลกอาหรับ ในยุคใหม่ เงินยังเคยถูกใช้เป็นมาตรฐานเงินตรา ก่อนที่โลกจะเปลี่ยนไปใช้ทองคำและดอลลาร์เป็นหลัก ในหลายสังคม เงินถูกใช้ทำเครื่องประดับและของมีค่าควบคู่กับทอง เพราะมีความมันวาว และสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่า ดังนั้น เงินไม่ได้เป็นเพียงโลหะ แต่ยังเป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่หล่อหลอมประวัติศาสตร์โลก สาม. การพบและการผลิต เงินสามารถพบได้สองรูปแบบ เงินธรรมชาติ หรือ Native Silver พบในรูปโลหะบริสุทธิ์ ซึ่งค่อนข้างหายาก แร่ประกอบ เช่น อาร์เจนไทต์ เอ จี ทู เอส และมักเป็นผมคล้อยได้จากเหมืองทองแดง ตะกั่ว หรือสังกะสี ประเทศผู้ผลิตเงินรายใหญ่ในปัจจุบันได้แก่ เม็กซิโก จีน เปรู ออสเตรเลีย และโปแลนด์ ซึ่งคิดเป็นส่วนหลักของการผลิตเงินโลก สี่. ความพิเศษเมื่อเทียบกับโลหะอื่น สิ่งที่ทำให้เงินแตกต่างจากทองคำหรือโลหะมีค่าอื่นคือ มันมีสองบทบาทพร้อมกัน เป็นโลหะการเงิน ใช้เก็บมูลค่าและลงทุน เป็นโลหะอุตสาหกรรม ใช้จริงในผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยี ความเป็นสองบทบาทนี่เอง ที่ทำให้เงินมีความผันผวนสูง ราคาสามารถพุ่งแรงได้ ในยามที่ทางนักลงทุนและอุตสาหกรรมเข้ามาซื้อพร้อมกัน และในทางกลับกันก็สามารถร่วงแรงได้เช่นกัน หากอุตสาหกรรมชะลอตัว เงินคือโลหะที่มีความพิเศษเหนือใคร ไม่เพียงแต่เป็นโลหะที่สวยงาม และใช้ทำเครื่องประดับ แต่ยังมีคุณสมบัติที่ดีที่สุดด้านการนำไฟฟ้าและความร้อน ใช้ในอุตสาหกรรมสำคัญ และยังมีบทบาททางประวัติศาสตร์ในฐานะเงินตรามาตั้งแต่โบราณ
สิ่งที่ทำให้แร่เงินแตกต่างจากทองคำชัดเจนที่สุดก็คือ มันมีสองบทบาทในเวลาเดียวกัน คือบทบาทในโลกการลงทุน และบทบาทในโลกอุตสาหกรรม ซึ่งทั้งสองด้านนี้เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อน และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาของเงินผันผวนกว่าทองคำ หนึ่ง. เงินในฐานะสินทรัพย์การลงทุน เครื่องมือเก็บมูลค่า เช่นเดียวกับทองคำ เงินถูกซื้อขายเป็นเหรียญ โลหะเงินแท่ง หรือผ่านกองทุน อี ที เอฟ ที่อ้างอิงราคาซิลเวอร์ ความนิยมในหมู่นักลงทุนรายย่อย เพราะราคาต่อหน่วยต่ำกว่า ทำให้นักลงทุนที่มีงบจำกัดสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าทองคำ ความผันผวนสูง เมื่อทองคำปรับขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์เงินอาจปรับขึ้น สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ในบางช่วง แต่ในขาลงก็เช่นกัน ร่วงแรงกว่าทอง ทำให้ซิลเวอร์ถูกมองว่าเป็นโลหะสำหรับนักลงทุนที่ยอมรับความเสี่ยงได้ สมญานามจึงถูกขนานนามว่าทองคำของคนจนหรือ Poor Man's Gold สอง. เงินในฐานะวัตถุดิบอุตสาหกรรม
นี่คือความแตกต่างสำคัญที่ทองคำไม่ค่อยมี เพราะ demand ทองส่วนใหญ่ใช้ในการเก็บสำรองและเครื่องประดับ แต่เงินกลับถูกใช้อย่างกว้างขวางในอุตสาหกรรม พลังงานสะอาด แผงโซลาร์เซลล์ต้องใช้เงินในการผลิต เพราะเงินเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุดทำให้พลังงานไฟฟ้าถูกส่งผ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ อิเล็กทรอนิกส์ เงินถูกใช้ในวงจรไฟฟ้า ชิป และแบตเตอรี่รุ่นใหม่ๆ การแพทย์ เงินมีคุณสมบัติยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย จึงถูกใช้ในอุปกรณ์การแพทย์ ยาฆ่าเชื้อ และแม้แต่ในเครื่องกรองน้ำ การถ่ายภาพในอดีต ก่อนยุคดิจิทัล ฟิล์มถ่ายภาพใช้สารประกอบเงินเป็นหลัก ถือเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่เคยบริโภคเงินปริมาณมาก สาม. สอง บทบาทที่ผสมผสาน สิ่งที่น่าสนใจคือ เวลาตลาดโลกเผชิญความไม่แน่นอน นักลงทุนจะหันมาซื้อเงินในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ราคาขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน หากอุตสาหกรรมอย่างโซลาร์หรืออิเล็กทรอนิกส์เติบโต ความต้องการก็ยิ่งสูงขึ้น ราคายิ่งพุ่ง ตรงนี้เองที่ทำให้ซิลเวอร์มีศักยภาพการเติบโตที่มากกว่าทองคำในบางรอบเศรษฐกิจ แต่ก็แลกมากับความผันผวนที่แรงกว่า เงินไม่ใช่แค่โลหะมีค่า แต่คือโลหะสองบทบาท ที่ทำหน้าที่ทั้งสินทรัพย์การเงิน และวัตถุดิบอุตสาหกรรม ความพิเศษนี้เองที่ทำให้ราคาซิลเวอร์เคลื่อนไหวอย่างดุเดือด และน่าสนใจสำหรับผู้ที่ติดตามตลาดโลหะมีค่าโบราณ
ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่ตลาดโลหะมีค่าคึกคักอย่างมาก โดยเฉพาะ Silver ที่ถูกจับตามองมากที่สุด เพราะสร้างผลตอบแทนในเชิงเปอร์เซ็นต์ได้ดีกว่าทองคำ แม้ทองคำจะทำสถิติราคาสูงสุดใหม่ แต่เงินกลับวิ่งขึ้นแรงกว่า และได้รับความสนใจจากนักลงทุนทั้งสถาบันและรายย่อย หนึ่ง. ราคาที่พุ่งแรง ตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า ราคาซิลเวอร์ปรับขึ้นแล้วกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นการวิ่งขึ้นที่โดดเด่นที่สุดในบรรดาโลหะมีค่า Barron's และ Reuters รายงาน เหตุผลสำคัญคือ ตลาดกำลังเผชิญภาวะขาดดุลอุปทาน หรือ supply deficit ติดต่อกันเป็นปีที่ ห้า ปริมาณการผลิตเหมืองเงินไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก ขณะที่ความต้องการจากทั้งภาคอุตสาหกรรม และนักลงทุนยังคงเร่งตัว สอง. Demand จากภาคอุตสาหกรรม จีน ในฐานะผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์รายใหญ่ที่สุดในโลก มีการใช้เงินมากขึ้นต่อเนื่อง เพราะเงินเป็นวัตถุดิบหลักในเซลล์แสงอาทิตย์ อินเดียกลายเป็นผู้นำเข้าซิลเวอร์รายสำคัญ โดยรอยเตอร์สรายงานว่า การนำเข้าเงินปี สองพันยี่สิบห้า เพิ่มขึ้นแรง เพื่อรองรับทั้งความต้องการอุตสาหกรรม และการลงทุน เทคโนโลยีและการแพทย์ ความต้องการจากภาคอิเล็กทรอนิกส์ แบตเตอรี่ และอุปกรณ์การแพทย์ยังคงแข็งแรง ผลลัพธ์คือซิลเวอร์ไม่ได้ถูกผลักดันเพียงจากแรงซื้อเพื่อเก็งกำไร แต่ยังมีฐาน demand จริงจากอุตสาหกรรม
สาม. การลงทุนใน Silver กองทุน E T F ที่อ้างอิง Silver Silver Back E T F กลับมาได้รับเม็ดเงินไหลเข้าเพิ่มขึ้นหลังจากเงียบเหงาในปีก่อนๆ นักลงทุนรายย่อย โดยเฉพาะในสหรัฐและยุโรป หันไปซื้อเหรียญและบาร์เงินมากขึ้น เพราะมองว่าเงินมีโอกาสเติบโตแรงกว่าทองคำในรอบนี้ อินเดียเองก็เห็นความนิยมลงทุนเงินมากขึ้น ควบคู่ไปกับทองคำเพราะราคาต่อหน่วยทำเข้าถึงง่าย สี่. มุมมองจากรายงานสถาบัน World Silver Survey สองพันยี่สิบห้า ชี้ว่าความต้องการอุตสาหกรรมคิดเป็นกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ demand รวม สูงขึ้นกว่าปีก่อนหน้า และจะเป็นแรงหนุนต่อเนื่องในระยะกลางและระยะยาว Metal Focus มองว่า ปีนี้ Silver มีโอกาส outperform ทองคำเพราะราคาปรับขึ้นแรงกว่าในเชิงเปอร์เซ็นต์ U B S วิเคราะห์ว่า หากการลงทุนด้านพลังงานสะอาดขยายตัวต่อไป เงินจะมีupside สูงกว่าทองคำ ห้า. ภาพรวมตลาด เมื่อรวมทุกปัจจัยเข้าด้วยกัน ปี สองพันยี่สิบห้า คือปีที่ Silver ถูกเรียกว่า โลหะที่ร้อนแรงที่สุด ราคาพุ่งแรง demand อุตสาหกรรมหนุน นักลงทุนกลับมาให้ความสนใจ และภาวะขาดดุลอุปทานกำลังสร้างแรงผลักดันเชิงโครงสร้าง ตลาดซิลเวอร์ในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นภาพสะท้อนว่าโลหะชนิดนี้ไม่ได้อยู่เพียงข้างทองคำแต่กำลังกลายเป็นดาวเด่นด้วยตัวเอง ทั้งในโลกการลงทุนและอุตสาหกรรมจริง
หลังจากราคาซิลเวอร์ปรับตัวขึ้นแรงในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า คำถามใหญ่ที่นักลงทุนและนักวิเคราะห์ทั่วโลกต่างจับตาคือ ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ ราคาจะไปทางไหน หนึ่ง. ปัจจัยบวกที่หนุนราคา นโยบายการเงินของเฟด ตลาดกำลังคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดจะส่งสัญญาณผ่อนคลายทางการเงินมากขึ้น หากเฟดปรับลดดอกเบี้ยจริง ยิวพันธบัตรจะลดลง เงินดอลลาร์อ่อนค่า โลหะมีค่ารวมถึงซิลเวอร์ได้แรงหนุนทันที ค่าเงินดอลลาร์ ดอลลาร์ที่อ่อนลงทำให้การซื้อซิลเวอร์ด้วยสกุลเงินอื่นถูกลง นักลงทุนทั่วโลกจึงมีแรงจูงใจเข้าซื้อเพิ่ม demand จากอุตสาหกรรมโซลาร์และเทคโนโลยี จีนและอินเดียยังคงเดินหน้าลงทุนพลังงานสะอาดอย่างต่อเนื่อง โดยมีเงินเป็นวัตถุดิบหลักในแผงโซลาร์เซลล์ทำให้ความต้องการมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ภาวะขาดดุลอุปทาน ตามรายงาน World Silver Survey สองพันยี่สิบห้า ตลาดกำลังขาดดุล supply เป็นปีที่ ห้า ติดต่อกัน ทำให้ราคามีฐานรองรับอยู่แล้ว ไม่ได้ขึ้นเพราะเก็งกำไรเพียงอย่างเดียว สอง. ปัจจัยลบที่อาจกดดันราคา ดอลลาร์แข็งค่าและยิวสูงขึ้น หากเศรษฐกิจสหรัฐออกมาร้อนแรงกว่าคาด ดอลลาร์อาจกลับมาแข็ง และยิวพันธบัตรปรับขึ้นทำให้นักลงทุนเทขายโลหะมีค่า แรงขายทำกำไรหรือ profit taking หลังจากราคาขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปี นักลงทุนบางส่วนอาจมองว่าเป็นจังหวะขายล็อกกำไร ส่งผลให้ราคามีโอกาสปรับฐานใน Q สี่ Demand อุตสาหกรรมชะลอตัว หากเกิดปัญหา supply chain หรือโครงการโซลาร์บางแห่งเลื่อนการลงทุน ความต้องการอาจลดลงและกดดันราคา สาม. มุมมองนักวิเคราะห์ UBS ระบุว่า เงินมีโอกาสสร้าง upside ที่เหนือกว่าทองคำ เพราะได้แรงหนุนทั้งจากการลงทุนและอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด Metal Focus เชื่อว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่เงิน outperform ทอง โดยราคาปรับขึ้นแรงกว่าในเชิงเปอร์เซ็นต์ Silver Institute คาดว่าความต้องการจากอุตสาหกรรมจะคิดเป็นกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ demand ทั้งหมด สูงที่สุดในรอบหลายปี Reuters และ Bloomberg Consensus นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เห็นพ้องกันว่าราคาซิลเวอร์ใน Q สี่ สองพันยี่สิบห้า น่าจะเคลื่อนไหวในช่วง สี่สิบสองถึงสี่สิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ และถ้าปัจจัยบวกแรง เช่น เฟดลดดอกเบี้ยชัดเจน ดอลลาร์อ่อนต่อ ราคาสามารถทดสอบ ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ สี่. กรอบราคาคาดการณ์ Q สี่ สองพันยี่สิบห้า กรณีฐาน สี่สิบถึงสี่สิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ กรณีบวก ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ กรณีลบ สามสิบถึงสามสิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ห้า. สรุปภาพรวม Silver ใน Q สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า กำลังยืนอยู่บนจุดเปลี่ยนสำคัญ หากเฟดผ่อนคลาย และ demand โซลาร์ยังแข็งแรง เงินมีโอกาสสร้างสถิติใหม่ แต่หากดอลลาร์แข็งและนักลงทุนเทขายทำกำไร ราคาก็อาจผันผวนแรงกว่าที่หลายคนคาด นี่คือความเป็นเอกลักษณ์ของเงินที่สามารถให้ผลตอบแทนสูง แต่ก็มีความเสี่ยงและความเหวี่ยงมากกว่าทองคำ แนวโน้มของ Silver ใน Q สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังเป็นเชิงบวก แต่มีความไม่แน่นอนสูง นักลงทุนที่สนใจต้องติดตามทั้งนโยบายการเงินของเฟด ค่าเงินดอลลาร์ และความต้องการอุตสาหกรรมอย่างใกล้ชิด
และทั้งหมดนี้ก็คือการเจาะลึกเรื่องราวของแร่เงิน Silver โลหะที่ไม่ได้เป็นเพียงสินทรัพย์การลงทุน แต่ยังมีบทบาทสำคัญต่ออุตสาหกรรมยุคใหม่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เรามาเห็นแล้วว่า เงินมีคุณสมบัติทางกายภาพที่โดดเด่น เป็นตัวนำไฟฟ้าและความร้อนที่ดีที่สุด มีบทบาททางประวัติศาสตร์ในฐานะสื่อกลางการแลกเปลี่ยน และเงินตราที่ใช้กันมาตั้งแต่โบราณ ในปัจจุบันเงินยังทำหน้าที่ สอง บทบาทพร้อมกัน คือเป็นทั้งสินทรัพย์ทางการเงิน และวัตถุดิบอุตสาหกรรม ปี สองพันยี่สิบห้า ตลาดเงินกลับมาร้อนแรง ราคาพุ่งขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากต้นปี ขณะที่ความต้องการจากอุตสาหกรรม โดยเฉพาะโซลาร์เซลล์ยังคงขยายตัว และเมื่อมองไปข้างหน้าในไตรมาส สี่ ปีนี้ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เชื่อว่า ราคาจะเคลื่อนไหวในกรอบ
สองถึงสี่สิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่ก็มีโอกาสทดสอบ ห้าสิบ ดอลลาร์ หากปัจจัยบวกหนุนแรงพอ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า Silver คือ โลหะสองโลกที่เชื่อมโยงทั้งการเงิน และอุตสาหกรรม และนี่เองที่ทำให้มันมีความผันผวนสูง แต่ก็น่าสนใจสำหรับผู้ที่ติดตามตลาดอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตาม สิ่งที่อยากย้ำทิ้งท้ายก็คือ การลงทุนใน Silver หรือสินทรัพย์ใด ๆ ก็ตาม ย่อมมีความเสี่ยง การที่ราคาสามารถวิ่งแรงได้ในปีหนึ่ง ก็อาจจะปรับตัวลงแรงได้เช่นกันในปีถัดไป ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการทำความเข้าใจข้อมูลรอบด้าน และการกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสม คำเตือน เนื้อหานี้จัดทำขึ้นเพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน และไม่ชักชวนลงทุน และพบกันใหม่ในตอนถัดไป ที่เราจะนำเรื่องราวการเงินการลงทุนและเศรษฐกิจโลกมาวิเคราะห์ให้คุณได้ฟังกันอย่างเจาะลึกอีกครั้ง สวัสดีครับ